สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมออกมาตอนเช้า ขณะนี้ประมาณเจ็ดนาฬิกานะ ประมาณเจ็ดนาฬิกา ตอนเช้าหิมะมันไม่ตกครับ แต่ว่าสภาพถนนสภาพหลังคาบ้านยังเต็มไปด้วยหิมะอยู่ ขณะนี้อากาศประมาณลบหนึ่งองศาครับ หนาวเย็นมาก และก็ถนนนะฮะ ถนนเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำแข็ง และมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนี่ขณะนี้จะอันตรายมากนะ เพราะว่าถนนจะลื่น ถนนจะลื่น เมื่อคืนตอนหิมะตกใหม่ๆมันจะไม่มีอันตราย ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ จะให้ จะให้เพื่อนๆได้ชมว่า เออ บ้าน บ้านเขา บ้านเมืองเขา เวลาหิมะตกแล้วถนนมันเป็นยังไงฮะ หลังจากมัน มันตกไปแล้วฮะ ทีนี้ถนนเนี่ยจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งฮะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะ นี่ฮะ โอ้โห ลื่นมากเลยฮะ ลื่นมากเลย นี่แหละคือช่วงอันตราย ถ้าเราขับรถแล้วเบรกเนี่ย เหมือนเราเบรกรถบนน้ำแข็งนะฮะ มันจะบังคับรถไม่ได้ มันจะลื่นมาก เนี่ย แล้วมอไซค์นี่อันตรายเห็นไหม โอ้โห เนี่ยเห็นไหม เจอสี่แยกต้องชะลอมากๆเลย เบรกทีนี่อันตรายฮะ นี่ครับ ขณะนี้ลบหนึ่งองศา หนาวเย็นเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวมาพาเพื่อนๆมาชม เอ่อ เขาก่อสร้างกัน สถานที่ก่อสร้าง กำลังจะสร้างตึกนี่เนี่ย เห็นเขาก่อสร้างแล้วรู้สึกว่า อืม เขาใช้เหล็กกัน โอ้โห ใช้เหล็กกันอย่างมโหฬารเลยนะ เราไม่กล้าเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเขา เราอยู่ด้านนอกดีกว่า คือเขาคิดว่าน่าจะใช้แบบ เอ่อ กันแผ่นดินไหวอะ เขาใช้เหล็กเยอะมาก ปกติไม่ค่อยเห็นนะ ที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยเห็น เห็น เต็มไปด้วยเหล็กเลย เหล็ก เหล็กแข็งๆ เหล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ๋อ นี่ไงเขาจะสร้างตึก สร้างแมน แมนชั่นนะครับ เนี่ย กำลังจะสร้างตึกกัน เขาไม่ให้คนดู เขาปิดปิดมิดชิดเลย เดี๋ยวเรามาแวะดู มีตึก เหล็กแท่งๆเลยฮะเหล็กแท่งๆเลยครับ สภาพตอนเช้าวันนี้วันเสาร์ครับ คนก็คงยังไม่ตื่น คงยังไม่ไปทำงาน เลยไม่มีรถ หนาวเย็นฮะหนาวเย็นหนาวเย็นมากๆเลย นี่เป็นอีกบริษัทหนึ่ง อ๋อมา นี่คือทุ่งนาฮะ ทุ่งนา ทุ่งนาก็เต็มไปด้วยหิมะหิมะตกแล้ว แปลกอย่างหนึ่งอยู่ที่นี่คือเขาจะทำเป็นทุ่งนาอยู่ใน อยู่ในเมืองฮะ ในบ้านเมืองอยู่บ้านในบ้านก็ยังเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ย นี่ ตึกลานบ้านช่องก็จะมีอย่างนี้ แล้วเขาก็จะทำนาด้วยฮะ ดีมากฮะ เกี่ยวข้าวกันไปหมดแล้วก็เหลือแต่ตอฟาง อยู่ฝั่งด้านโน้นเป็นโรง เป็นโรงเรียนตำรวจฮะ อิตาสเกะ ฮากาตะกุฮะเมือง Fukuoka ครับ ไอ้นี่คือเป็นวัดฮะวัดวัดของญี่ปุ่น วัดของญี่ปุ่น อืม นี่รถมา ต้องจอดแล้วก็ไป วัดของญี่ปุ่นไม่เหมือนวัดที่เมืองไทยนะฮะ วัดของญี่ปุ่นเขาจะมีเจ้าของ อ่าพระสามารถมี มีครอบครัวได้ คือ อ่าเป็นครอบครัววัดของที่นี่ ถ้ามีลูกเจ้าวาดมีลูกคนที่เป็นลูกก็จะต้องเป็นเจ้าวาดต่อไปฮะ วัดเมืองไทยพระเมืองไทยไม่สามารถมี มีเมียได้เนาะที่นี่มีเมียได้ฮะ แต่มันก็มีหลายนิกายนะ อ่าของญี่ปุ่นมีวัดหลายหลายนิกายมากมีเยอะมาก อ่าบางที่เคร่งครัดก็ไม่สามารถที่จะมี มีครอบครัวได้แต่ส่วนมากแล้ววัดของที่นี่ เจ้าวาดจะมีเมีย และคนแล้วก็ลูกก็จะเป็นผู้สืบทอดแทน แทนตำแหน่ง เจ้าวาดต่อไปฮะ อ๋อ หิมะเริ่มตกอีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องเดินกลับแล้ว อ๋อ นี่ไงด้านหน้า ด้านหน้าเขาให้คนมาดูด้วย ช่องว่าง ที่กำลังเขาจะสร้างตึกครับ บ้านเช่าแบบโบราณของญี่ปุ่นครับ ที่เป็นบ้านหลัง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 บ้านให้คนเช่า บ้านให้คนเช่าอยู่ แล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วยอย่างเงี้ย โอはようございます。ตอนเช้ามีคนจูงหมามาเที่ยวด้วย <laughs> น่ารักดี นี่ฮะบ้านเช่าแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะแบบแบบโบราณ เป็นอย่างนี้ฮะ นี่คือบ้านเช่า นี่คือโรงงานฮะ โรงงานข้างถนน แถวนี้โรงงานเยอะ โอ้ยหนาวมาก หนาวมากๆเลย อ่า เมื่อกี้ผ่านมาเป็น เป็นวัดฮะ เดินมาอีกนิดนึง ตรงนี้คือศาลเจ้าฮะ ศาลเจ้าของญี่ปุ่นฮะ เป็นศาลเจ้าเล็กๆ โอเค กลับมาดูหน้าผมนะ ผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นพ่อบ้านอยู่ญี่ปุ่นก็ลำบาก ลำบากหลายๆอย่างฮะ คือมันก็ลำบากกายนะ แต่ก็ผมว่าผม ผมสบายใจอยู่ที่นี่ อ่า ลำบากกาย หมายถึงอย่างไร ก็คือมันต้องหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงครอบครัว อ่า ต้องหาเงินเข้าบ้านนะฮะ เป็นพ่อบ้าน พ่อบ้านต้องหาเงินเข้าบ้านให้ได้ที่นี่ แล้วอีกอย่างคือ เราเป็นคนต่างชาติอะ ภาษาเราก็ไม่เก่ง ภาษาเราไม่เก่ง เราทำงานก็สื่อติดต่อสื่อสารกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเค ทำงานกับคนญี่ปุ่นได้สบาย อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮะ เศรษฐกิจค่าครองชีพมันแพงมาก ค่าครองชีพแพงมาก อ่ายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็คือว่า บ้านเราเนี่ยก๋วยเตี๋ยวมันแค่ชามสี่สิบห้าสิบ อ่า เครื่องเยอะๆหน่อยก็คงจะแปดสิบหรือร้อย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันชามละเริ่มต้นคือห้าร้อยเยนหรือประมาณเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาท แพงขึ้นไปก็ถึงพันเยนก็คือ สามร้อยบาท มันจะแพงกว่าเมืองไทยประมาณ สี่ถึงห้าเท่านะฮะ ดังนั้นที่นี่ค่าค่าครองชีพมันจะแพงมากก็เลยลำบาก แต่ ถือว่าสบายใจที่ว่าสบายใจก็คือว่า คือมีครอบครัว ครอบครัวอยู่ที่นี่คือพวกเราอยู่แบบ อยู่แบบ ครอบครัวไม่ทะเลาะกันนะครับผมว่าผมมีความสุขดีมีลูกสี่คนแล้วก็มีภรรยา เราไม่ทะเลาะกันมันก็มีความสุขดีฮะ อุ๊ย มีคน ปั้นรูป ยูกิ เดี๋ยวๆๆแป๊บหนึ่งนะ โอ๊ยหนาว ขณะนี้ลบหนึ่งองศานี่หนาวนะฮะ หนาวมากๆ คิดว่าวันนี้ พาเพื่อนๆชม ถนนตอนเช้า ก็พอสมควรแล้วเดี๋ยวเอาไว้วันใหม่เดี๋ยวมาคุยให้เพื่อนๆได้ฟังใหม่นะฮะ เกี่ยวกับชีวิตพ่อบ้านของญี่ปุ่นที่นี่ฮะ วันนี้คงแค่นี้ก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ มีคำถามมีอะไรอยากถาม คอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันใหม่ครับ